หยัง
บัดนี้ให้ถามได้แม่ตลาดปัจจุบันมันเป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังกันน่ะ
โอ๊ย มันบ่มีคนมาซื้อแทะแซง มันมีคนเดียว ทนอยู่บ้านโนนสะอาดนี่ เลามาซื้อโทรไปยามใดก็ว่าหกสิบบาทแม่ แพะขุนหกสิบบาท แพะตัวเมียสี่สิบว่าซั้น แต่กี้เลาซื้อโลละร้อยกว่า เลาว่าแพะมันถูก เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จั่งใดบุบ่ได้โทรหาเพิ่นโดนแล้ว เพราะว่าบ่มีแพะขาย
โอ้
จ้า คันมีแพะสิโทรหาเพิ่นว่าแพะราคาเท่าใดหั้นนะ
เพิ่นซื้อจากน้ำหนักเท่าใดขึ้นไปแม่
ตัวผู้นี่สิบห้าสิบหกโลขึ้นไปหาสามสิบโล บัดนี้ตัวเมียนี่สิบเก้าโลขึ้นไป เขาซื้อแพะสาว
โอ
แต่ว่าแพะแพะที่เป็นแม่แล้วเป็นแม่ลูกอ่อนแม่หยังนี่
้
เขาเจ้าสิซื้อเป็นโต เราก็บ่ขาย เพราะว่ามันถูกตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยหนึ่งเนาะ
แม่มันเป็นแฝดหมดเลยติครับ
จ้า มันสิออกแฝดออกนี่ คันแม่ใหม่น่ะมันสิออกตัวเดียวอยู่ แม่ใหม่แม่สาว
อืม
แต่ว่าคันเป็นแม่ใหญ่จั่งซี้มันสิคู่หนึ่ง ลางแม่นี่มันออกสี่พู้นน่ะว่าหั้น
เนี่ยแม่ขาวๆเนี่ย
จ้าออกสี่ก็เลยขายให้เขาสองตัว เจ้าของเลยเอาไว้สองตัว ให้เขาไปซื้อนมให้กินเอา
เพิ่นให้ลูกจักรอบแล้วแม่เพิ่นนี่
สาม สามล่ะ นี่นี่
ออก
หนึ่งสองนี่รอบที่สามนั่นลูกมันใช่ไหม
มีรอบสามแม่นบ่ออกสี่
จ้า ซุเที่ยมันออกสาม ซุเที่ยออกสามตลอด บัดนี้บางหั้นออกสี่
อุ๊ย
มันเราเลี้ยงดีเดะ เขาเจ้าว่าเราเลี้ยงดีสมบูรณ์มันออกหลาย
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับน้ามีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับมื้อนี้น้ามีพาพี่น้องมาเบิ่งเอ่อฟาร์มแพะนะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับอยู่ทางบ้านโนนเดือนะครับพี่น้องครับ บ้านโนนเดือตำบลบ้านตาดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นการเลี้ยงกึ่งไร่ทุ่งพูนม้วนหนึ่งอยู่ไกลๆพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ซูมภาพมาให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเล่มกันอยู่เป็นฟาร์มของคุณแม่ทองใบผาดจันดานะครับ สิพาพี่น้องมาสอบถามรายละเอียดนะฮะว่าทุกมือนี่มันเป็นยังไงการเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้นะครับ มีวิธีการบริหารจัดการจังใดนะครับผมเดี๋ยวเราไปเว้าจากับคุณแม่ทองใบกันนะครับ พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่ทองใบแม่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้เป็นแพะเนาะแม่เนาะ
จ้าแพะ
เป็นแพะเป็นแบบเป็นพันธุ์อีหยังครับแม่
พันธุ์บอผสมค่ะ พันธุ์ผสม
ผสมกับพื้นเมืองบ่
จ้า ผสมบอก็มีบอผสมบอก็มีบอผสมแองโกก็มีบอผสมพื้นเมืองก็มีพื้นเมืองคือซุ่มดำๆ
ปื้นแม่
อืม
มันมาหลายแต่อันทั้งหมดทั้งมวลทั้งน้อยทั้งใหญ่นี่เท่าใดนี่แม่ประมาณ
เออ ประมาณหกสิบนี่แหละจ้ะ
<laughs>
<laughs> หกสิบตัว
แม่ครับแม่เลี้ยงมาโดนไป
สองปีสามปีนี่แหละจ้ะ
สามปีแล้วเนาะ
จ้ะ
เป็นจั่งใดมันยากมันง่ายส่ำใดบ่เลี้ยงแนวหมู่นี้แหม
โอ้ยก็ ว่ามันไคกว่างัวอยู่นั่นล่ะแต่กี้ก็เลี้ยงงัวงัวก็เลี้ยงอยู่แต่ว่าบ่เอาไว้นี่ <laughs> อยู่คนละหม้องเลี้ยงคนละคนจ้ะ
โอ้
มันก็
แม่ไปได้แนวคิดมาแต่ไสสำหรับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแบ้เนี่ย
โอ้ยแม่ก็ศึกษาใน YouTube นี่ล่ะ <laughs> จ้ะ
เนี่ย <laughs> แหล่งเรียนรู้บ่สิ้นสุดเนาะแม่เนาะ
จ้ะอยู่ใน YouTube นี่ล่ะ
ที่แรกแม่เอามาหลายปานใดจักแม่
สี่ สี่แม่บัดนี้มันนั่นได้หลายแม่ก็เลยไปซื้อมาเพิ่มอีก เป็น หกแม่เจ็ดแม่นี่แหละ มันจังมาออกลูกออกหยังก็เลย
โอ้เริ่มจากสิบกว่าแม่ที่แรกเนาะ
จ้ะจ้ะ
ประมาณนี้ประมาณสิบนะครับ
จ้ะก็ขายไปเรื่อยเด้ล่ะคันบ่ขายโอ้ยมันหลายแล้ว
โอ
ขายไป้นำเลี้ยงออกมาเป็นตัวผู้ตัวหยังก็ขาย
วิธีการเฮาเลี้ยงอยู่ณปัจจุบันเป็นแบบใดแม่ยืนโล่งคือกึ่งไร่ทุ่งจั่งซี้บ่แม่นบ่
ไล่ทุ่งจ้ะปล่อยหากินจั่งซี้ล่ะจ้ะ
โอ้เพิ่นก็ออกมาเดินจั่งซี้แม่นบ่ยามมื้อเช้า
จ้ะ
ยามมื้อเช้าเฮาปล่อยจักโมงแม่
สามโมงจ้ะ
สามโมงเช้ากะว่าแดดออกบ่
จ้ะ จ้ะแดดออกหญ้าแห้งใบหญ้าแห้ง
ต้องให้หญ้าแห้งก่อนแม่นบ่
จ้ะเพราะว่าใบหญ้าเปียกมันสิเฮ็ดให้มีเชื้อโรคมีพยาธิอิหยังอยู่นำใบหญ้า
โอ้
ต้องเฮ็ดให้ใบหญ้า
ผัดต่างกับคำโบราณแต่กี้คันว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้มันกินน้ำค้างเด้อสูมันจั่งค่อยอ้วน
จ้ะ
อันนั้นสิแม่นกุศโลบายเพิ่นล่อให้ลูกตื่นแต่เช้า
จ้ะจ้ะ <laughs> จ้ะสิแม่นที่ใดบุอันนี้บ่บ่จั่งซั้นใบหญ้าเปียกมันก็บ่กินจ้ะ แต่ผักเกษตรเปียกๆเราตัดมามันก็ยังบ่อยากกินตอนฝนตก
หน้าฝนวังหันแม่ให้เพิ่นอยู่จั่งใดบัดนี้
ก็ให้อยู่ในคอกนั่นล่ะก็หาผักให้กินนำเวลาฝนหยุดก็ฟ้าวปล่อย จ้ะ
เพิ่นเพิ่นบ่ออกเลยติแม่
คันฝนตกบ่ออกแต่ว่าคันฝนเซาก็ออกคือเก่าตกค่อยๆก็ออกแบ้ซุมนี่ทนฝน <laughs>
โอ้เป็นพันธุ์ผสม
จ้ะเพิ่นว่ามันเลี้ยง
มีบอมีแองโกมีพื้นเมืองจั่งซี้แม่นบ่
จ้ะจ้ะผสมไปทุกพันธุ์เพราะว่าคนซื้อเขาบอกว่าเลี้ยงจั่งใดก็เลี้ยงโลดแม่ว่าแต่มันอ้วนบ่ได้ติเพราะว่าเราซื้อเป็นกิโลเราบ่ได้ขายสายพันธุ์เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
จ้ะ
ว่าตั้งแต่มันเป็นโตอยู่ว่าซั่นเถาะ
จ้าว่าแต่มันอ้วนมันเป็นโตสีเสือบ่ได้เรียกเขาว่าจั่งซี้
บัดนี้เรื่องโรคเรื่องภัยเพิ่นมีแนวใดแหน่แม่
โอ้ยจักโรคอิหยังดอกมันก็มีเป็นถ่ายเป็นหยังแล้วก็เอายาธาตุยาหยังให้กินมันก็เซาอยู่บัดนี้มันมาเป็นว่าหั้นเป็นผอมเป็นจ่อยก็บ่รู้เนาะว่าแพะเป็นโรคตายสองตัวสามตัวพู้นว่าหั้นหว่างฝน
อุ๊ย เป็นโรคแนวใดแม่
มันจ่อยจักมันเป็นหยังบัดนี้แม่รู้แล้วแม่เลยฉีดยาฆ่าพยาธิกับยาอั่นแก้ไข้ให้จั่งค่อยเซาเดี๋ยวนี้ยาฆ่าเชื้อกับยาแก้ไข้
โอ้ คันว่าเพิ่นจ่อยนี่คือเพิ่นเป็นพยาธิโลดติแม่นบ่
เป็นพยาธิแล้วก็เป็นโรคแทรกซ้อนขึ้นมาจั่งซี้นะนั่นล่ะ
หลักๆหลักใหญ่ใจความของโรคที่มันเป็นอยู่ก็คือพยาธินี่ล่ะ
จ้ามันเป็นพยาธิมันเป็นพยาธิแบ้นี่มันสิเป็นพยาธิดู๋ที่สุด
อืมบัดนี้เราถ่ายพยาธิจั่งใดแม่
ฉีดเอาล่ะแม่มีแต่ฉีด
ใช้วิธีฉีดเอาเนาะ
จ้าใช้ยาฆ่าพยาธิฉีดตัวละสองซีซีตัวใหญ่ๆนี่ก็สามซีซีจั่งซี้นะฉีดตัวน้อยๆก็กรอกเอายาน้ำยาหยังกรอกเอา
เอ่อเราเฮ็ดจักเดือน
สามเดือนฆ่าเที่ยหนึ่ง
สามเดือนเทื่อหนึ่ง
จ้าแม่บ่ฆ่าดู๋คือหมู่ <laughs> สามเดือนเที่ยหนึ่ง
ฉีดเองเลยติแม่
จ้าแม่ล่ะฉีดให้หลานเป็นคนจับวันเสาร์วันอาทิตย์เขาบ่ไปโรงเรียนก็ให้เขาจับแบ้
เราฉีดเข้าหม้องจั่งใดเพิ่น
ฉีดเข้าใต้ผิวหนังเพิ่นนั่นล่ะเลาะคอเลาะอันนี้เพิ่น
โอ้เราดึงกล้ามเนื้อขึ้น
จ้า ดึงกล้ามเนื้อ
แล้วบาดนี้โรคท้องร่วงเป็นจั่งใดแม่บาดนี้มีปัญหาเรื่องนี้บ่
บ่ค่อยเห็นเด้อมีตั้งแต่มันเป็นพยาธิแล้วมันก็ถ่ายเหลวถ่ายหยังฉีดยาฆ่าพยาธิให้แล้วมันก็เซา
ห่าลางคนว่ากินผักเกษตรอ่อนกินหญ้าอ่อนมันสิเป็นโรคท้องร่วงว่าจั่งซี้นะ
โอ้บ่บ่บ่แม่บ่ว่ามันบ่เป็นดอกมันเป็นพยาธิแบ้เป็นพยาธิเอง
เราก็สามเดือนถ่ายเทื่อหนึ่ง
จ้าบ่บ่บ่หาแต่สามเดือนคันตัวใดมันฉี่ไหลจั่งซี้เราลางเที่ยมันก็บ่ทั่วเนาะตัวใดมันฉี่ไหลฉี่เหลวนี่เราก็ฉีดเลยจับฉีดเลยมันก็เซา
บัดนี้ แม่มันท้องอืดจักเที่ยบ่
อืด
แม่เฮ็ดจั่งใด
แม่ก็เอาน้ำมันพืชแหน่ยาธาตุแหน่กรอกมันจั่งซั้นล่ะมันก็เซาเดะล่ะ
อยู่อยู่แม่นบ่
อยู่เพราะว่าเราเราเห็นมันทันนะเราบ่ให้มันเป็นโดนเราเลี้ยงจั่งซี้เราก็สังเกตพร้อมว่ามันเป็นแบบใดแบบใดเราก็ฟ้าวหายาหาหยังให้มันกิน
โอ
มัน้ก็เซาบ่ได้
สังเกตอาการเพิ่นจั่งใดตอนเพิ่นสิเป็นนี่เอ้า
มันสิเหงามันบ่อยากกินหญ้าบ่อยากอยู่ใกล้หมู่เลยตัวใดเป็น
หมู่เขาย่างก็บ่อยากย่าง
หมู่เขาย่างก็บ่ย่างหมู่เขาหยังก็บ่ย่างสิยืนอยู่แต่เจ้าของ
อือ
นั่นล่ะเราสังเกตเบิ่งอาการมันสิเป็นจั่งซั้นสิถามหลานสิถามหลานถ้าหลานมาเลี้ยงจั่งซี้มื้อนี้แบ้ตัวใดยืนแบ้ตัวใดเหงาสิถามจั่งซี้นะแล้วก็บอกว่าตัวนั้นตัวนี้เออมื้อใดบ่มีก็บอกว่าบ่มีจั่งซี้นะ
โอ้เราก็ต้องต้องอยู่ใกล้ชิดเพิ่น
เราก็สังเกตแบบนี้ จ้าต้องอยู่ใกล้โอ๊ยค่ำมืดแม่ก็บ่ได้เข้าบ้าน
โอ
คันมาจั่งซี้
้
จนมันเข้าคอกนอนเรียบร้อยแม่จั่งเข้าเมีย
แม่ครับยามมื้อคืนนี่ได้ดังไฟคืองัวคือควายเราบ่
ดังเดี๋ยวนี้แม่ดังอยู่เพราะว่ามันหนาวอากาศมันเริ่มเย็นแล้วเทิงมันมียุงมีหยังแหน่จั่งซี้นะดังแม่ก็เอาฟืนนั่นไม้เกษตรที่เหลือมันกินนั่นล่ะดังกองไว้แล้วก็เอาขี้มันโปกไว้มันก็ควน เท่านั้นล่ะ
บัดนี้ทำความสะอาดคอกเฮ็ดทุกมื้อติแม่
เฮ็ดซุมื้อ ตื่นขึ้นนี่ต้องมาเฮ็ดความสะอาดคอกก่อน
แม่สิบ่ได้ปุ๋ยหลายปานหยังติ
ได้ก็เทิงได้ขายเทิงได้ใช้ประโยชน์เจ้าของนั่นล่ะจ้ะ
อุ๊ย
เขาเจ้าก็มาซื้อ
ปุ๋ยอันขี้เพิ่นก็ได้ขาย
จ้าสอบละสี่สิบบาท
ม
ยามก็นาก็เอาไปใส่นาข้าวก็งามเดี๋ยวนี้ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเด้อไปเบิ่งบ่นาน่ะนาก็มีอยู่หั่น
ี ฮึ ใส่ใส่อันนี้เลยแม่นบ่
งามข้าวงาม จ้าใส่แต่นี่บ่มีปุ๋ยเคมีเลยอยู่ในนา ยาเยอะก็บ่ได้ฉีดกล้าเกิดขึ้นมาบ่งามก็เอาขี้นี่ไปใส่ มันก็งามขี้แบ้งามกว่าขี้งัวอยู่ยอมรับอยู่
อ้า ว
บัดนี้ใส่
เขียวเร็วแท้
จ้าเขียวเร็วปานปุ๋ยยูเรีย ลกบ่ทันก็เหลียงแล้วกล้า
<laughs> มี
<laughs> แม่นมันแห้งปุ๋ยมันแห้งคันเราใส่หลาย
ป๊าดพี่น้องเบิ่งพุ่นเด้อ
บัดแม่น
พู้นนะครับ แม่อั่นอยู่นี่หลายๆนี่แม่ใช้พ่อพันธุ์จักตัวคุมฝูง
โอ้ยบางหันมีตัวเดียวบัดนี้มันบ่สบายแม่เลยเอาตัวใหม่มาอีกมาใส่มันเลยเป็นสองนั่นน่ะ
โอ้คู่นี้ติแม่นบ่
สองตัวจ้าจ้าคู่นี่แหละ
ปัญหาเรื่องเลือดชิดแม่มีวิธีบริหารจัดการจั่งใด
โอ้ยแม่ก็ขังไว้คันลูกมันขึ้นเราสังเกตบ่ก็บ่ได้เอาไว้หมดดอกก็ขายออกไปก็จ่งไว้แต่แม่ใดสิเอาจั่งซี้นะคันลูกคันลูกสมมุติตัวนี้เซิงตัวนี้เราจำไว้ลูกมันออกมามันขึ้นคันตัวนั้นสิมาเซิงเราก็ขังมันไว้ก็เอาตัวที่บ่แม่นพ่อมันน่ะมาเซิงมาทับเอา
เอ้า คันว่าคันว่ามันง่ายเลี้ยงแบ้แต่ว่าเราก็บ่ได้หนีจากเพิ่นเดะแม่แม่นบ่
บ่บ่ค่อยได้หนีเพราะมันหยังติเราก็ต้องเอาเข้าคอกเข้าหยังเราก็จั่งได้หนีไปพักผ่อนอยู่บ้านไปเฮ็ดเวียกบ้าน
ช่วงนี้สามโมงเช้าไล่ออกคอกเลี้ยงอยู่เดินนี้
จ้ะ
บัดนี้เพิ่นมีนอนเว็นบ่แม่
มีเที่ยงนี่ห้าโมงกว่า
เพิ่นเข้าคอกนอนบ่รึเพิ่นนอนจั่งใด
ห้าโมงกว่าสิเที่ยงนี่เพิ่นก็เข้าคอกนอนแล้วบ่บ่กินบ่หยังนอนบัดนี้ยามมื้อแลงก็บ่ายสามครึ่งสี่โมงพู้นลางมื้อจั่งมาปล่อย ปล่อยสองเที่ย
โอ้ รอบแลงอีก
จ้ารอบแลงก็ปล่อยอีกรอบหนึ่ง
แม่มีอาหารเสริมมีหยังคือเพิ่นบ่
บ่บ่บ่มีแต่เงินสิซื้อกินก็เทิงยาก <laughs> มาซื้ออาหารเสริม
<laughs> อย่างเก่งก็สิมี
ซื้อแต่ยาจ้าซื้อยา
เกลือนั่นบ่
จ้าซื้อยาซื้ออิหยังไว้ให้มันเท่านั้นล่ะ ยาแก้ไข้แก้หยังเวลามันเป็นไข้เป็นหยัง
อันขาวๆเขาเอิ้นอิหยังแม่เกลืออิหยัง
เกลือแร่ห้อยอยู่หั้น
โอ้ ให้ให้เพิ่นเลียเนาะ
จ้าให้เลียประจำเวลาเพิ่นเป็นขาอ่อนขาหยังขาดแคลเซียมแคลหยังซี้นะ
บัดนี้ให้ถามแหน่แม่ตลาดปัจจุบันมันเป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังกันน่ะ
โอ้ยมันบ่มีคนมาซื้อแทแซงมันมีคนเดียวทนอยู่บ้านโนนสะอาดนี่ เรามาซื้อโทรไปยามแล้วก็ว่าหกสิบบาทแม่แพะขุนหกสิบบาทแพะ ตัวเมียสี่สิบว่าซั่น แต่กี้เราซื้อโลละร้อยกว่าแล้วว่าแพะมันถูกเดี๋ยวนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้จั่งใดบุบ่ได้โทรหาเพิ่นโดนแล้วเพราะว่าบ่มีแพะขาย
โอ้
จ้ะคันมีแพะสิโทรหาเพิ่นว่าแพะราคาเท่าใด
เพิ่นซื้อจากน้ำหนักเท่าใดขึ้นไปแม่
ตัวผู้นี่สิบห้าสิบหกโลขึ้นไปหาสามสิบโล บัดนี้ตัวเมียนี่สิบเก้าโลขึ้นไป เขาซื้อแพะสาว
โอ
แต่ว่าแพะ
้
แพะที่เป็นแม่แล้วเป็นแม่ลูกอ่อนแม่หยังนี่เขาเจ้าสิซื้อเป็นโต เฮาก็บ่ขายเพราะว่ามันถูกตัวละเจ็ดร้อยแปดร้อยนึงเนาะ
โอ
นั่นล่ะเลยไว้เลี้ยงไว้เอาลูกมัน
้ บัดนี้ซ้ำใดเพิ่นสิซื้อเป็นปดบัดนี้
เป็นเนี่ยกด
เป็นแพะปดว่าจังซี่นะ
เออแพะปดแพะปดเพิ่นนั่นล่ะแพะที่ละนี่เนี่ยซุ่มบ่มีลูกซุ่มออกลูกแล้วน่ะ ออกลูกแล้วมันอัน บ่มีลูกอีกหยังอีกเฮาขายออกนะแพะเฒ่าแพะแก่จ้าจ้านั่นล่ะนั่นล่ะซุ่มแม่เก่าแม่ใหญ่มันตัวผู้ก็ตัวใหญ่ๆจังซี้ก็ซื้อโลละห้าสิบบาทนึงนี่นี่ตัวใหญ่ๆจังซี้
ซุมแม่เก่าว่าจั่งซี้ อุ้ย แต่ว่าคนก็เซาเลี้ยงหลายเด้แม่
เซามันมันถูกเขาเลยเซาแต่ว่าแม่ว่าแม่เลี้ยงธรรมชาติแม่บ่ได้ใช้อิหยังแม่ก็เลยเลี้ยงไปก็พอได้ใช้นำมันอยู่
ห่วยบัดสิบ่มีก็โทร
จ้าโทรเขามาเอามีสมมุติมีแพะผู้น้อยละประมาณยี่สิบโลหรือสิบกว่าโลนี่สามตัวสี่ตัวก็โทร
แม่บ้านเฮาอยู่บ้านอีหยังก่อคอกเฮาอยู่บ้านอีหยังก็เนี่ย
บ้านโนนเดือจ้ะโนนเดือหมู่ที่สิบหกตำบลบ้านตาดจ้ะ
ตำบลบ้านตาดเนาะ
จ้ะ วัดหลวงตาบัวล่ะ
โอ้อำเภอเมืองจังหวัดอุดร
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพุ่นสิเป็นคอกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ทางพุ่นสิเฮ็ดคอกเดินนี่เดินนี่แม่นเดินเฮาคือเดินสาธารณะแม่
เดินสาธารณะจ้ะ
เบ้ยเพิ่นก็สนุกปานหยังเนาะพุ่นแหม
ปล่อยไปกินน้ำคู่หนองคู่หยังไปหั่นล่ะปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ ผักเกษตรก็บ่อึดพุ่นน้ำพุ่นเต็มอยู่
หน้าฝนว่างหันขังใส่ผักเกษตรอย่างเดียว
จ้ะ ขังขังแล้วยามมื้อใดมันหยุดมันตกยามเช้ายามแลงมันก็หยุดเฮาก็ได้ปล่อยปล่อยมันก็มากินนำจั่งซี้ล่ะ
มีเป็นหวัดเป็นหยังบ่แม่
เป็น เป็นก็เฮาก็เบิ่งว่ามันเป็นขี้มูกขี้หยังไหลเฮาก็ยาแก้ไข้แก้หยังให้มันกินพาราอิหยังเฮานี่ล่ะคือยาคน
ยายาผู้ใหญ่หรือยาเด็กน้อย
ยาคนนี่ล่ะยาผู้ใหญ่นี่ล่ะตัวน้อยก็เอาให้เม็ดเดียวตัวใหญ่ก็ให้สองเม็ดจั่งซี้นะ
เอากินได้ เฮาป้อนจังได๋แม่ยามเฮาป้อน
บดบดใส่น้ำใส่ช้อนกรอก
กวากเอา
จ้า
โอ้ปานเด็กน้อยหิยาเนาะ
จ้านั่นล่ะมันกินยาคน คันว่าทายว่าท้อ้งบ่ดีจั่งซี้เฮาก็เอายาธาตุยาหยังให้กินมันก็เซา
โอ โอ้แสดงว่าเลี้ยงง่ายเด้นี่เนาะ
เลี้ยงง่ายอยู่มันบ่กินหลาย คันมันคันแห้งจั่งซี้บ่ได้คิดยากยากแต่ยามฝน
โอ้เพิ่นสิบ่มัก อันเปียกวันเถาะ
<coughs> จ้า
แม่แม่นี่เพิ่นท้องบ่นี่แม่
บ่เพิ่นเฮาก็ทับมันนั่นว่างหันมันบ่มีแพะผู้แพะผู้มันขาลอยมันขาดแคลเซียมตัวนั้นก็เลยบ่ได้ทับเฮาก็ทับเลยขาดตอนแพะน้อย
โอ้
ว่างหันมันออกสี่ตัวพุ่นตัวนี้แม่น
โอ้แต่ว่าแพะน้อยหลายหลายพี่น้องเอ้ยเป็นตะออนซอนให้
แพะน้อยแพะน้อย
แม่มันเป็นแฝดหมดเลยติครับ
จ้ามันสิออกแฝดออกนี่คันแม่ใหม่น่ะมันสิออกตัวเดียวอยู่ แม่ใหม่แม่สาว
อืม
แต่ว่าคันเป็นแม่ใหญ่จังสิมันสิคู่หนึ่งแม่นี่มันออกสี่พุ่นน่ะว่างั้น
เนี่ยแม่ขาวๆเนี่ย
จ้าออกสี่ก็เลยขายให้เขาสองตัวเจ้าของได้เอาไว้สองตัวให้เขาไปซื้อนมให้กินเอา
เดี๋ยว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 แม่นมมันคือมีส่ำนั้นมันกินจังไดเอากันแม่น
ก็จังว่านั่นล่ะมันมีนมหน่อยให้มันมันสิเลี้ยงเอาแค่สองตัวสองตัวหนึงมันบ่เอามันให้เฮาซื้อนมให้กิน
<laughs>
จ้าอันละมันเปียงแม่ก็เลยขายขายให้เขาไปเลี้ยงคู่ละห้าร้อยแพะน้อย
โอ้เบิ่งเพิ่นสนน้ำบุญน่ะนะ
เขา ซื้อนมให้มันกินเอง มันบ่แม่นบ่ให้กินนม
แม่ว่ามันคุ้มบ่กับการให้ลูกของเขานี่
คุ้ม คุ้มอยู่แต่ว่าเราเลี้ยงบ่ไหวเราบ่มีทุนซื้อนมให้มันกิน <laughs> นั่นล่ะ
ระหว่างออกคู่ออกเดียวกับออกสี่แม่มักกันใด
ออกคู่ซั่นล่ะเอาคู่เดียว
เนาะสมนมเพิ่นเนาะ
จ้ะเพราะนมมีสองเต้าแต่ว่าหมานมมันหลายเต้ามันก็
มันก็ออกหลายได้แล้วแม่นบ่
ออกหลายหั่นล่ะแม่น <laughs>
เพิ่นให้ลูกจักรอบแล้วแม่เพิ่นนี่
สาม สามล่ะนี่นี่
ออก
หนึ่งสองนี่รอบที่สามนั่นลูกมันแต่ยัง
มีรอบสามแม่นบ่ออกสี่
จ้า สุเทียมันออกสาม สุเทียออกสามตลอดบัดนี้บางหันออกสี่
อุ๊ย
มันเฮาเลี้ยงดีเด้เขาเจ้าว่าเฮาเลี้ยงดีสมบูรณ์มันออกหลาย
เอาสั่งว่าแท้
เออคันเฮาเลี้ยงบ่ดีมันจ่อยมันผอมมันก็สิออกตัวหนึ่งสองตัวเท่านั้นได้ยินแต่เขาเจ้าว่าบัดนี้เจ้าของมาเลี้ยงก็เลยแม่นอีหลี
ก็สิแม่นเพิ่นได้อยู่อิ่มกินเต็มบ่มีโรคมีภัยเนาะแม่เนาะ
จ้านั่นล่ะ จ้าจ้า
โครงสร้างร่างกายเพิ่นก็สิแข็งแรง
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยอั่นออกฮอดสามฮอดสี่เฒ่าๆก็ออกแม้ว่าสิขายหนีแล้วเฒ่าๆน่ะบัดนี้มาออกลูกตั้งสี่ตัวอีกโอ้ยแฮ่งเฒ่าแฮ่งบ่มีนมให้
โอ้ย
แม่ก็ขายแพะน้อยให้เขา
<laughs>
<laughs> ให้เขาเอาไปซื้อนมให้กินเอา
ก็ก็มีคนมาติดต่อเรื่อยอยู่แม่นบ่แม่อันเรื่องว่าผู้สิเอาไปเลี้ยงนี่นะ
ซุม จ้าซุมบ้านเฮาหยังเขาอยากให้ลูกให้หลานเขาเลี้ยงเขาเล่นเขาก็มาเอา
แม่คันแม่นว่าพี่น้องเฮาอยากมาปัน เอาไปเลี้ยงหรือว่าพ่อค้านี่อยากมาเบิ่งเอาไปเป็นเนื้อไปเข้าตลาดเข้าหยังนี่เฮามีแบ่งมีปันมีขายให้เพิ่นบ่ตอนนี้
มีอยู่จ้ามีมี
ตอนนี้มีหลายเลยล่ะ
โตมัน จ้ามันหลายโตอยู่ นั่นก็อยากให้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่หยังก็มี
บัดนี้พอพอสองตัวคือยังเฮาเห็นว่างั้นแม่เอามาหลายปานใด
โอ้บางหันเอามาตัวหนึ่งสี่พันแต่เพิ่นเอามาแม่เอาแพะแม่เปลี่ยนเอาเพิ่นตีราคาสี่พัน
ตัวละ สี่พัน เลย
จ้าเพิ่นเลยเอาแพะแม่เปลี่ยนเพิ่น
เพิ่นเพิ่นก็
สั่งกิโลแพะแม่
ให้ลูกดีอยู่วันเถาะ
จ้า มีลูกมันหมดแล้วน่ะลูกตัวใหญ่ๆ
ขยันทับอยู่แม่นบ่
จ้า
เอาแม่ครับคันแม่นว่าพี่น้องเฮาสนจิตสนใจเนาะพ่อค้าที่เพิ่นเบิ่งอยู่อยากฮู้ก็มาบ้านแม่ทองใบว่าจังซี่ติ
จ้าจ้าบ้านโนนเดียนี่ล่ะ
บ้านโนนเดือ
จ้า
ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
จ้า
แม่ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องจักหน่อยแหน่
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เก้าเจ็ดหนึ่งหกจ้ะ
นะครับสำหรับพี่น้องที่เบิ่งอยู่นะครับเดี๋ยวมีจะขึ้นหน้าจอให้ นะครับผมจังไดก็โทรมาสอบถามกันได้ นะครับช่วงนี้ก็ราคาอาจสิลงแหน่จักหน่อย
จ้า แต่ว่า
ก็บ่แน่คันแม่นมาหลายๆก็จังค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงตลาดมันของเรานี่บ่ว่างัวว่าควายว่าแพะว่าแบ้มันลงเนาะ
จ้าจ้าจ้าแม่น จ้าจ้างัวควายก็ลง
มันมีขึ้นมีลงมันลงได้มันต้องขึ้นได้แล้วเนาะแม่
จ้า จ้าโตงามก็แพงโตบ่งามก็ถูกคือเก่าหั่นล่ะงัวควายก็ได้จ้า
เออฉะนั้นแล้ว คนที่เลี้ยงนี่ หาลางคนใจร้อนเด้คือจังซุมปลูกยางนั่นล่ะ
จ้า
คันว่ายางราคาลงมันไปฟันต้นยางถิ้ม
จ้าจ้า <laughs> จ้าหั่นล่ะคือกันนั่นล่ะ
บัดมันยามมันขึ้นจังสิเอาไสขาย อันนี้สรุปว่าแม่ก็เลยต้องเลี้ยงไปตลอดจังซี่
จ้าเลี้ยงไว้ไปตลอด
เอาพี่น้องครับพาพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับกับคุณแม่ทองใบนะครับนี่เป็นอีกฟาร์มหนึ่งสนจิตสนใจอยากได้ผลผลิตอยากแบ่งอยากปันแวะเวียนกันมานะครับผมรับรองว่าบ่ผิดหวังโอ้ยหลายแท้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นใหญ่กันอยู่เด้
<chuckles> ปล่อยหากินเนาะ
นะเพิ่นใหญ่กัน หากิน
อ่า
นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมื้อนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ทองใบผาดจันดาที่ให้ข้อมูลคลิปหน้าพ้อกันใหม่แม่ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะจ้า